สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง NBLife Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัวตะเกียงทรงวินเทจนะครับ ตะเกียงทรงวินเทจตัวนี้ก็ กันน้ำได้แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ นี่นะครับปรับแสงได้ 3 แบบนะครับปรับแสงได้ 3 แบบแล้วก็หรี่แสงลดแสงได้ครับผม ตัวนี้นะครับราคา200กว่าบาทครับ250กว่าบาทนะครับ นี้ เราจะมารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ เราสั่งมาก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมารีวิวให้ดูกันพอดีรีวิวไปหลายตัวแล้วเนาะก็เลย เอาตัวนี้มาลองด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่ กำลังจะซื้อ แล้วไม่รู้จะดูรีวิวที่ไหนนะผมรีวิวให้ดูนะครับตัวนี้เลย มาก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับเป็นกล่องแบบนี้เลยเราเปิดดูในกล่องกันนะครับ กล่องก็เป็นกล่องทั่วๆไปครับนี่นะครับก็จะมีสายชาร์จเป็น USB Type C นะครับ ตัวนี้ก็เป็น USB A ครับผมนี่ครับ แล้วทีนี้มาดูเจ้าตัว ตะเกียงนะครับตะเกียงก็ประมาณนี้เลย นี่นะครับตะเกียงแบบนี้ ตะเกียงก็เป็นเหล็กนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กนี่นะครับ เป็นเหล็กเลยก็มีสกิน ยี่ห้อนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็น USB นี่นะครับจะมีที่ชาร์จเป็น USB นี่ครับอันนี้เสียบ Type C ตัวนี้ Type C ก็คือเป็นตัวชาร์จเข้านะครับส่วนชาร์จออกตัวนี้คือเป็นไฟ output นะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็น USB Type A ธรรมดาเราจะชาร์จมือถืออะไรก็ได้นะครับ เป็นตัวไฟออกนะครับ มาดูโครงตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กเลย เป็นเหล็กเลยนะครับข้างในก็จะเป็นหลอดแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็จะมีโครง แบบนี้เลยครับทั่วๆไปเลย ตอนนี้ก็จะมีหูหิ้วเนาะ นี่ครับหูหิ้วนี่ก็ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้แบบนี้เลย ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็น ตัวเปิดปิดไฟแล้วก็ปรับ step หรือปรับรูปแบบแสงนะครับรูปแบบแสงก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ เห็นนะครับตัวนี้ ส่วนตัวตรงนี้นะครับไม่รู้เห็นไหมเนาะกล้อง นี่นะครับนี่นะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นระดับของแบตเตอรี่นะครับเวลาเราชาร์จแล้วก็เวลาเปิดนะครับก็จะเห็นนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเปิดยังไงนะครับ วิธีการเปิดก็คือกดตัวนี้นะครับค้างไว้นะครับกดค้างนะครับ นี่ครับนี่คือก็ติดแล้วนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่คือแสงแรกนะครับแสงแรกจะเป็นแสงสีขาวนะครับ แล้วก็จะเป็นแสงสีเหลืองนะ warm white นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกแสงหนึ่งก็จะเป็น รวมกันนะครับ แสงขาวกับแสงเหลืองนะครับนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้ ซึ่งแต่ละแสงนี่เราสามารถแบบว่า ลดแสงได้เพิ่มแสงได้นะครับ นี่นะครับ เราสามารถลดได้ เพิ่มได้ นะครับ นี่ครับ สมมติว่าเราจะเปิดเฉพาะสีเหลือง เปิดเฉพาะสีขาวก่อนนี่นะครับ ดูนะครับ ผมจะหมุนให้ดู นี่ครับ เวลาเราหมุนแสงก็จะ drop ลงเห็นไหมครับ เวลาเราไปอีกทางหนึ่งเวลาเราหมุนแบบ ทวนเข็มนาฬิกา ก็จะ ทวนเข็มนาฬิกาก็จะแบบแสงจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าตามเข็มนาฬิกามันก็จะลดลงแบบนี้นะครับ อันนี้คือเฉพาะแสงเหลืองดูนะครับดูเลยแสงเหลืองนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา ก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับ ระหว่างเปิดก็จะมีแสงตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวระดับแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ระดับแบตเตอรี่ 1 2 3 4 นี่จะมีระดับแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ ถ้าเราจะปิดก็กด ค้างไว้ครับ ค้างไว้อย่างนี้ก็คือปิดได้เลยนะครับ นี่ครับสำหรับผมก็มองว่าราคา200กว่าบาทก็โอเคดีนะครับสุดยอดเลย ก็เป็นอะไรที่แปลกดีครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันก็เลย เอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังจะดูว่าจะซื้อตะเกียงแบบไหนดีก็ลองตัวนี้ก็ได้ครับ200กว่าบาทนะครับ ก็น่าสนใจดีครับผมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันอีกทีเนาะเดี๋ยวผมอ่านคู่มือครับลืม นี่นะครับ คู่มือ ในคู่มือก็จะบอกว่า นี่ครับ จะมีอยู่ประมาณ 4,500 มิลลิแอมนะครับ ตัวแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ในตัวเลยนะครับ ใช้ได้ประมาณ น่าจะนานพอสมควรนะครับ ประมาณ 4 ชั่วโมงหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ระดับแสงก็จะมี 3 แบบนะครับ 2,700 ถึง 6,500 เคลวินนะครับ นี่ครับ ก็จะมีระดับแบตเตอรี่บอกด้วย 1 ขีด 2 ขีด 3 ขีดเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีบอกประมาณนี้เลย ทีนี้เราก็มา test ตอนชาร์จนะครับ test การชาร์จเนาะ การชาร์จ คือ เราก็มีสาย USB ตัวนี้นะครับ สมมติว่าเราจะ test ใส่ power bank เนาะ เสียบเข้าไป แล้วก็ มาเสียบกับตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ USB Type C นะครับ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลย ตรงนี้ก็จะกระพริบนะครับ กล้องเห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะกระพริบแบบนี้นะครับ อันนี้คือ 75% แล้วนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วเนาะ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเวลาชาร์จนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลย ก็ชาร์จเสร็จก็ถอดออกเหมือนเดิมก็ปิดไว้ครับ นี่นะครับวิธีการชาร์จก็ใช้งานง่ายครับไม่ยุ่งยากครับผม ชาร์จก็ง่ายครับผมไม่ต้องอะไรมากมายเนาะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ก็ได้มาเสียบใช้ได้เลยครับผม ทีนี้มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะ ก็จะเป็นการชาร์จโทรศัพท์นะครับสมมติว่าแบตเราจะหมดเราก็เสียบได้เลย นี่นะครับตัวนี้ เสียบเข้าไป นี่ครับ ก็วางไว้ได้เลยแล้วก็เสียบมือถือนะครับ นี่ครับก็จะชาร์จได้เลยนะครับเห็นไหมครับชาร์จแล้ว ขึ้นเลย สุดยอดครับตัวนี้ นี่นะครับก็สามารถชาร์จมือถือได้นะครับก็แบบใช้ฉุกเฉินนะครับเวลาเรา แบตหมดจริงๆแล้วก็ไม่มีที่ชาร์จนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจครับผม เวลาเราไปแคมปิ้งนะที่แบบห่างไกลนิดนึงแล้วไม่มีที่ชาร์จนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ อันนี้ก็จะมา test ให้ดูนะครับ ตัวตะเกียงนะ พอดีถ่ายตอน ไม่ดึกมากนะครับก็เลยจะมา test ให้ดูนะพอดียังไม่ค่ำนะครับ อันนี้คือ test ให้ดูเวลาแสงตอนกลางคืนนะครับก็โอเคเลยนะครับสุดยอดเลย เราสามารถเร่งและหรี่ได้นะครับ ถ้าทวนเข็มก็คือเร่งนะครับนี่นะครับ ถ้าทวนเข็มคือเร่งถ้าตามเข็มคือ หรี่ลงนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ไฟนะครับ อันนี้คือสีขาวนะครับนี่คือแสงขาวกับแสงเหลืองรวมกัน แล้วก็ปรับลดมันได้เหมือนเดิมครับ ทุกสีนะครับเราสามารถปรับลดแสงได้ นี่นะครับในกล้องอาจจะดูแบบไม่ค่อยสว่างเนาะ แต่ในนี้คือสว่างมากนะครับสว่างจริง อันนี้คือแสงขาวนะครับตัวนี้เป็นเฉพาะแสงขาว นี่นะครับแสงขาวเลย ความหมุนได้เหมือนเดิมครับ อันนี้ดี อันนี้เพิ่มนะครับ นี่นะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูครับเผื่อท่านใดที่ไปแคมปิ้งก็ สนใจก็สั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ ไปดูรีวิวแสงตอนค่ำๆมืดๆแล้วนะครับอาจจะไม่มืดมากเนาะ แต่ก็ มืดพอสมควรนะครับพอดีถ่ายทำตอนบ่ายๆเนาะแสงมันก็อาจจะไม่มืดพอเท่าไหร่นะครับ สำหรับผมมองว่าตัวนี้ ใช้งานดีไหมสำหรับผมมองว่าโอเคเลยครับโอเคเลย ราคา 200 กว่าบาทนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับผมว่าเนาะ สำหรับท่านใดที่ไปแคมปิ้ง แล้วอยากได้อารมณ์มีตะเกียง ผมก็แนะนำแบบตัวนี้เลยครับ ราคาประหยัดดีครับ 200 กว่าบาทนะครับตัวนี้เลย เป็นทรงตะเกียงแบบวินเทจเนาะแบบเก่าๆสักนิดนึงได้อารมณ์ สำหรับท่านใดที่ไปแคมปิ้งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ แต่ผมสั่งสีดำมาน่าจะมีเขียวกับ อีกมีดำมีเขียวกับมีแดงนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ สั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีประมาณนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ